นะให้มันเป็นโครเมียมทั้งคันแบบนู้นนะครับ ของแท้ศูนย์ดีกว่าแล้วก็ทนกว่าแน่นอนสวัสดีครับช่างโจ้ครับวันนี้พามาดูคิ้ว คิ้วดำนะครับคิ้วดำเดี๋ยวอันนี้ช่าง ถอดออกไปแล้วเนาะอันนี้ปกติก็จะเป็นคิ้วดำแบบแบบนู้นเนาะแบบนู้น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นคิ้วแบบโครเมียมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นคิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะ ทุกตำแหน่ง ทุกตำแหน่งรวมทั้งด้านท้ายด้วยวันนี้ฝนตกเลย เลยยังไม่ออกไปเปียกเปียกหมดนะครับก็เดี๋ยวไล่เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างพามาดูว่าใส่แล้วมันหล่อกว่าเดิม ยังไงนะครับมันหล่อกว่าเดิมยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาเดี๋ยวช่างจะให้ดูความต่างระหว่างที่ใส่ไปแล้วนะมันจะมีของแท้ของปลอมนะเลือกเอานะครับของแท้มันแพงกว่านะ ตัวนี้ชุดนี้ทั้งชุดรอบคัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับส่วน ของปลอมมันอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะอันนี้เลือกเอานะครับชอบแบบ แท้หรือว่าแบบปลอมแต่ของแท้มันทนทานกว่านะใช้เป็นกันเป็น สิบยี่สิบ ปีมันไม่ลอกนะส่วน อันของปลอม ช่างถอดถอดให้ลูกค้ามาเยอะแล้วนะครับเลือกเอานะครับเลือกเอาถอดทิ้งเสียเงินสองรอบนะครับอันนี้แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะครับ ช่างมาให้ดูเลข part ก่อนเนาะของแท้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็นี่ ของแท้เขาเรียกว่าคิ้วโครเมียมแบบรอบคันเนาะก็ ถ้าถ้างานแท้ มันจะเข้ารูปพอดีนะครับแล้วก็ไม่รั่วนะครับ จะเป็นงานแท้แบบนู้นโครเมียมแบบนู้นแล้วก็ เปลี่ยนจากสีดำ